อ่าสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเพจทินคนโก้เฮโลเทคนะครับวันนี้เรามาดูกระเป๋าฟันไพ่ทรงยาวทรงผู้หญิงนะครับมีให้เลือกหลายแบบนะครับดูกระเป๋าด้านในเราเลยครับ มีให้เลือกหลายแบบนะครับด้านในปกติสวยปกติใส่บัตรใส่เงินได้ปกตินะครับดูนะครับ กระเป๋าเรารุ่นนี้เป็นแบบชาร์จนะครับมีสายชาร์จให้นะครับ เป็นแบบแบบในตัวนะครับดูนะครับดูวิธีการเล่นไม่ยากเลยนะครับ วางกระเป๋าไว้ตรงนี้ ดูนะครับวิธีการเล่นเล่นไม่ยากเลยนะครับดูนะครับ เอามือบังนิดหน่อยดูเหลี่ยมเจ้ามือด้วยว่าเอามือบังนิดหน่อยแค่นี้ปุ๊บ แค่นี้บล็อกเลยเห็นไหมครับ เล่นไม่ยากเลยวิธีการเล่นเดี๋ยวเรามีสอนพิเศษให้นะครับ เราจะเอาใบไหนออกเราก็เอาใบนั้นไว้นะครับดูนะครับ เปลี่ยนให้ดูอีกทีนะครับบังนิดหน่อยหนึ่งปุ๊บแล้วก็นี่ ดูอีกทีนะครับช้าๆนะครับ วิธีการเล่นนะครับดูนะครับ แบบนี้เลย เล่นง่ายๆนะครับเวลาเล่นก็ดูเหลี่ยม ว่าใครมองไหมมีใครมองเราไหมดูหน้าเสือว่าแข็งไหมมีใครแข็งไหมนะครับ ถ้าไม่มีใครแข็งเวลาฟันนะพูดไปด้วยคุยไปด้วยครับมันถึงจะสวยครับดูนี่ครับ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกระเป๋าฟันไพ่ครับราคาถูกกว่าที่อื่นแน่นอนครับโทรมาสอบถามเราได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ